แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ล่าสุดรัฐประกาศจุด Walk-in ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตกว่า 5,000 แห่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ต้องส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ โดย DE จับมือกับหน่วยงานพันธมิตรเปิดจุด Walk-in ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตกว่า 5,000 แห่ง ล่าสุดนายประเสริฐจันทรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ได้อัปเดตว่าในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ รัฐบาลโดยกระทรวง DE และกระทรวงการคลัง ได้เปิดช่องทางให้กับพี่น้องประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ โดยกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้โดยตรงจากแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน App Store สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS ดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน Google Play สำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะคะ โดยในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ให้บริการสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟน แต่ต้องการความช่วยเหลือให้การลงทะเบียน รัฐบาลได้กำหนดสถานที่จุดให้บริการ Walk-in สอบถามข้อมูล และให้บริการรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนดังนี้นะคะ 1 ศูนย์ดิจิทัลชุมชนจำนวน 1,722 ศูนย์ทั่วไทย 2 ที่ทำการไปรษณีย์จำนวน 1,200 แห่งทั่วไทย ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตเอกชนและร้านค้าให้บริการนะคะ 3 ธนาคารออมสิน 1,047 แห่งทั่วประเทศ 4 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จำนวน 1,238 แห่งทั่วประเทศ ทั้งนี้นะคะประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสอบถามข้อมูลและลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ที่จุดบริการจำนวนรวม 5,199 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงดีกระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้บริการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตามระยะเวลาทำการนะคะสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการเตรียมการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นข้อมูลโดยตรงจากรัฐบาลที่เชื่อถือได้ในเว็บไซต์ www.digitalwallet.go.th หรือ www.กระเป๋าเงินดิจิทัล.รัฐบาล.ไทย และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านศูนย์บริการข้อมูลโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโทรศัพท์สายด่วนดิจิทัลวอลเล็ต 1111 พร้อมให้บริการและคำแนะนำปรึกษาแก่ประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ รัฐบาลโดยกระทรวงดีกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ โดยได้จัดสถานที่เป็นจุดให้บริการแบบ Walk-in เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการสอบถามข้อมูล และการให้บริการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 5,199 จุดทั่วไทย เพิ่มเติมจากการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของประชาชน โดยคาดว่าจะมีประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการประมาณ 45-50 ล้านคนนะคะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต DE จับมือกับหน่วยงานพันธมิตรเปิดจุด Walk-in ลงทะเบียนกว่า 5,000 แห่งทั่วไทย อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ อัปเดต 30 กรกฎาคม 2567